ครับบัดนี้ก็เลยว่าเนื้อหนังมันก็สิสู้สายพัฒนาบ่ได้
ครับผมนี่
ก็เลยอยากพัฒนาให้ใหญ่ขึ้น
ครับผม
เนื้อหนังได้จั่งซี้นะครับ
ครับผมนี่คือเรื่องราว story ของพ่อนะครับเนาะ
ครับผม
เลี้ยงงัวมาได้จักปีแล้ว ส่วนโคมทางนี้ก็สิเป็นโคมแม่ลูกเนาะครับเนาะ โคมแม่ลูกพี่น้องครับผมแม่สูงหลายคนเดนะครับตัวนี้ ตัวนี้สูง148นะครับสถานะท้องว่างเนาะครับเนาะตอนนี้รอผสมนะครับพี่น้องครับผม1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 8 9
ควายล่ะเกลี้ยงมินลิน
กินหญ้าดีเด้อพี่น้อง
ครับ
งัวอยู่นี่กินหญ้าดีนะครับ
ออกมาเลี้ยงอยู่นาครับ
เลยออกมาเลี้ยงอยู่นาเนาะครับเนาะ
ครับ
พ่อเป็นผู้เฝ้าอยู่นี่แหละติครับพ่อครับ
ครับเฝ้าเองครับ
พันธุกรรม YZ116 ครับ
ลูกทศพลครับ
ทศพลนะครับจากโชคเนรมิตฟาร์มครับ เนื้อหนังมาเต็มเลยพี่น้องครับผม ครับ
แข้งขามาดี
สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องสุขุสุคนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับช่องเพิ่มศักดิ์กสิพามาเปิดราคางัวนะครับมาเปิดราคาหน้าคอกนะครับผม พี่น้องเขามารับชมแล้วนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจช่องเพิ่มศักดิ์กันแล้วกันนะครับและเพื่อที่จะไม่พลาด คลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับต่อไปไปทำความรู้จักกับพ่อเพิ่นนะครับ พอรายงานตัวให้พี่น้องรู้จักนะครับ
ผมพ่อสาธรครับ
ครับผมพ่อสาธรมีงัวมาแบ่งพี่น้องจักโตครับวันนี้ครับ
มี แม่ตัวหนึ่งกับไอ้โคมอีกโคมหนึ่งครับ
แม่ลูกคมหนึ่งกับแม่สาวอีกตัวหนึ่งได้พี่น้องนะครับผม พิกัดคอกหรือว่าพิกัดฟาร์มนี่เขาตั้งอยู่ไสครับพ่อครับ
อยู่บ้านหนองหญ้าป้องตำบลบ่อใหญ่อำเภอบรบือครับผม
ครับผมพ่อครับฝากเบอร์โทรไว้ตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ
083-797-9987 เบอร์ลูกชายอีกเบอร์หนึ่งครับ
ครับผมเดี๋ยวเบอร์โทรผมปักไว้ให้ใต้คลิป
ครับ ครับ
นะครับผม ต่อไปนะครับเดี๋ยวไปเมืองตัวงัวนำกันเลยครับมื้อนี้มีงัวเฟรมใหญ่ๆนะครับมาแบ่งปันพี่น้องนะครับผม รายละเอียดเขาเป็นยังไงเนี่ยครับงัวตัวนี้
งัวนี่พอเป็นบามันเป็นลูกผสมกับฮินดูบราซิลครับ
พอเป็นบามันนะครับแม่เป็นฮินดูบราซิลลูกออกมาก็เป็นลูกกระทบนะพ่อเนาะ
เป็นลูกกระทบครับผม
นะครับพ่อครับไปจับเข้าให้พี่น้องมึงไกลๆนะครับ
ครับ
ตัวนี้เชื่องเลี้ยงง่ายพี่น้องครับผม แต่ว่าก็สิตื่นนั่นแอดมินจักหน่อย
ตื่น
เพราะว่า
ตื่นแน่ เพราะว่าบ่เคยได้
ผมบ่เคยเข้ามาเนาะพ่อเนาะ สูงหลายปานใดครับตัวนี้พ่อ
148 ครับผม
148 เหยียดๆ เต็มๆ เลยนะครับ วัดแล้วนะพี่น้องนะครับผม กระดูกแข้งขาก้อยเล็บบ่มีปัญหาหยังเนาะครับเนาะ
บ่มีปัญหาครับ
นะครับผม แผ่นหลังตรงนะครับตัวนี้นะครับ
ครับ
นี่ สถานะท้องว่าง
ท้องว่างครับ
รอผสมนะพี่น้อง รอผสมนะครับ
ครับ
เป็นงัวที่โครงสร้างใหญ่นะครับ
ครับ
แล้วก็ลำตัวยาวดี เครื่องดำนะครับผม พี่น้องเอาไปแล้วก็สามารถเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ได้นะในอนาคตนะครับ ตัวนี้แบ่งราคาเท่าไหร่ครับพ่อครับ
51 ครับ
50,000 กับอีก 7,000 บาทพี่น้องนะครับ
51,000 ครับผม
51,000 บาท
ครับผม
นะครับผม
ครับ
50,000 กับอีก 1,000 บาทนะครับพี่น้องนะครับ
ต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้อีก
ครับ
นะครับผม สำหรับพี่น้องผู้ที่อยากได้งัวแม่บอกแม่พันธุ์ไปเข้าคอกเข้าฟาร์มนะครับ ก็สามารถโทรเข้ามาติดต่อสอบถามพ่อทอนได้นะครับ ต่อรองได้อีกนะครับ หรือพี่น้องเข้ามาเบิ่งตัวจริงอยู่คอกอยู่ฟาร์มก็ได้นะครับ พี่น้องครับ เพื่อที่จะมั่นใจหรือว่าเชื่อถือ หรือเห็นในภาพวิดีโอเราบ่ชัดนะครับ พี่น้องก็สามารถเข้ามาเบิ่งตัวจริงได้ หรือทางฟาร์มมีแอดมีไลน์อยู่เนาะครับเนาะ
มีแต่เบอร์โทร มีแต่ของลูกชายครับ
มีของลูกชาย มีเฟซบุ๊กนะครับเนาะ มีเฟซบุ๊กนะครับ ก็สามารถพิมพ์เฟซบุ๊กเข้ามาได้นะครับ ชื่อเฟซชื่อหยังก็ครับ
ไปลงไว้ใต้คลิปใช่ไหมครับ
ไปลงไว้ใต้คลิป เดี๋ยวผมแปะไว้ใต้คลิปให้นะครับ รายละเอียดนะครับ เพราะว่าเพื่อพี่น้องนะครับ อยากเบิ่งภาพงัวในอีกมิติหนึ่งก็สามารถส่งไลน์ ส่งเฟซ ส่งเมสเซนเจอร์ให้พี่น้องเบิ่งอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวนี้เปิดไว้ 51,000 บาทนะครับผมพี่น้องนะครับ
ครับ
มาตัวต่อไปเลยครับ คู่นี้เป็นคู่แม่ลูกนะพ่อเนาะ
ครับ เป็นโคมแม่ลูกครับผม
โคมแม่ลูก แม่เขาสูงปานใดครับ
สูง 140 ขึ้นพุ้นล่ะครับ แต่ว่าบ่เคยได้วัดจักเทื่อ
สูง 140 บวกครับพี่น้องครับ ลูกเป็นลูกของไผครับตัวนั้น
ลูกทศพลครับผม
ลูกทศพลนะครับผม
ครับ
นี่ครับ เอกสารใบหลอดครบนะครับ
ครับ
ตัวนี้หมอผสมกับมือเลยเนาะพ่อเนาะ
ครับ
หมอมาผสมกับมือกับพ่อกับตาพ่อเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ เจ้าทศพลนะครับ YZ116 ของโชคเนรมิตฟาร์มนะครับ
ครับ
พันธุกรรมออกมาชัดเจนเลยครับพี่น้องครับผม ปุ่นละหูกลางๆเลยนะครับ
ครับ แดงครับ แดงจึ่งขึ่งเลยครับ
ใหญ่ๆ กำลังเล็มหญ้านะครับ ตอนนี้ วันที่ผสมกับวันที่ 14 ตุลาคม พ.ศ. 2565 นะครับ กำหนดคลอดเขากับวันที่ 1 สิงหาคม พ.ศ. 2566 นะครับ จริงๆแล้วเขาเลยกำหนดคลอดจักมื้อครับ
เลยประมาณ 6-7 มื้อนี่แหละครับ
เลยประมาณ 6-7 มื้อนะครับกำหนดคลอดวันที่
ครับ
1 สิงหาคม พ.ศ. 2566 ก็เลยประมาณ 6 มื้อ
ประมาณ 6 มื้อ
ครับผม เฉลี่ยแล้วเขาได้อายุจักมื้อแล้วครับตอนนี้
ประมาณมื้อนี้วันที่เท่าใดครับ 20 กว่า
20 กว่าก็ได้ประมาณ 2 อาทิตย์
ครับ ประมาณ 2 อาทิตย์กว่าๆ
ได้ 2 อาทิตย์แล้วเด้อพี่น้องนะครับ แม่นี่ให้ลูกดีนะครับ น้ำนมดี เลี้ยงลูกเก่งนะครับ กินหญ้าเก่งนะครับผม เชื่องเลี้ยงง่ายเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
นะครับ เชื่องครับ ผม พ่อสิแบ่งราคาพี่น้องเท่าไหร่ครับตัวนี้
ตัวนี้ 61 ครับ 61,000 บาท
60,000 กับอีก 1,000 บาทนะครับ พี่น้องครับ
เคยให้ลูกแฝดมา
ลูกแรก
ลูกแรกครับผม
ได้แฝดไปนะครับ ได้กับปล่อยไปแล้วนะครับ
ครับ ครับ
ลูกตัวที่ 2 เป็นตัวแม่นะครับ YZ นะครับ 116 นะครับ พันธุกรรมของโชคเนรมิตฟาร์มนะครับ เอกสารใบหลอดครบนะครับผม สำหรับพี่น้องนะครับ ผู้ที่อยากได้งัวไปเลี้ยงนะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ พ่อครับ ฝากเบอร์โทรไว้อีกทีหนึ่งนะครับ
0837979987 กับอีกเบอร์หนึ่งของลูกชายนะครับ
ครับผม
ครับ อยู่ใต้คลิปครับ
ครับ สำหรับพี่น้องนะครับ เข้ามารับชมคลิปแล้วนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจช่องเพิ่มศักดิ์กันแล้วกันนะครับ และเพื่อที่จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับ สำหรับคลิปนี้อำลาพาจากกันเพียงแค่นี้ก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ พ่อทอนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ